บารมีหลวงปู่ซุงกม
กินไม่หมด
168 วัดหุบบอนวนาราม เรารัก
วัดหุบอน
เหนื่อยก็พัก
หนักก็วาง
ว่างก็เที่ยว
เดี๋ยวก็แก่
โอ้แก่แล้วเนี่ย จะไปไหนไปวัดดีกว่า
มีสะพานญี่ปุ่นด้วย
ให้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
โยมพี่มณีอธิษฐานก่อนแล้วเดี๋ยวถึงมาครอบครัวหนูอธิษฐาน ไม่ต้องคิดกันมากเดี๋ยวพ่อพาอธิษฐาน ข้อ3กับข้อ4ขณะปัจจุบันนี้ยกช่อฟ้า ในช่างเนี่ยโยมสองคนนี้ที่นั่งด้านเนี่ย เอาข้อใหญ่ไว้ที่ โยมสมชายเลยถือไว้ ทุกคนตั้งใจนะ บุญกุศลที่จะเกิดต่อไปนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เป็นบุญที่สูงสุด ในพระพุทธศาสนา เรียกว่าบุญแห่งช่อฟ้า เรามีโอกาสได้ร่วมบุญกันในการยกช่อฟ้าบูรณะอุโบสถวัดหุบบอนวนาราม อุโบสถหลังนี้ เกิดขึ้นในยุคสมัย หลวงปู่ทรง หลวงปู่ได้เป็นผู้ก่อตั้งผู้วางศิลาฤกษ์
มีด้วยเดี๋ยว
แต่ด้วยบุญของหลวงปู่ที่มีอายุสังขารมาก
ออกนะถ่ายเนี่ยต้องออกนะ
หลวงปู่ได้เป็นสมภารในวัดหุบบอน2 ปี ในปีพ.ศ. 2520 วันที่ 20 กรกฎาคม หลวงปู่ได้หมดบุญ และหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่ผ่านมาได้ทำการสร้างอุโบสถ จนถึงผลแห่งความสำเร็จได้ฝังลูกนิมิต แล้วก็ไว้เป็นที่บวชพระในพระพุทธศาสนา โบสถ์หลังนี้จึงเจริญอายุจนมาถึงในยุคสมัยของพระอาจารย์เป็นสมภารเจ้าวัด พระอาจารย์ได้เล็งเห็นว่าอายุของอุโบสถมีอายุถึง 40 กว่าปี และอยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรม ทำให้หลังคารั่ว จึงดำริที่คิดจะบูรณะ อุโบสถหลังนี้ถวายบูชาในโบสถ์ และได้เริ่มต้นกระทำมา จนถึงบัดนี้ ได้ประตุปัจจัยในส่วนต่างๆโดยเฉพาะจากลูกหลานที่มาท่องเที่ยวในสถานพร้อมกันดังๆให้เทวดาได้ยินนะลูกนะ นะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ เจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ช่อฟ้า ช่อนี้ เป็นพุทธบูชา แด่พระปฏิมากร ภายในอุโบสถ มีพระนามว่า หลวงพ่อ พระพุทธรัตนาภรณ์ ขออานิสงส์ และขอตั้งสัจจะ อธิษฐาน ด้วยอำนาจ แห่งผลบุญ ที่ได้ยกช่อฟ้า ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว จงพบ แต่คำว่ามี คำว่าไม่มี อย่าได้ปรากฏ แก่ข้าพเจ้า ทั้งปัจจุบัน และอนาคต ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว จะเดินทาง ไปในทิศทั้งสี่ จงได้โชคได้ลาภ เดินทางไปในทิศทั้งสี่ จงปลอดภัย ทั้งซ้ายและขวา หน้าหลัง อย่าได้มีอันตราย ขอให้ข้าพเจ้า เดินทาง ไปในทิศทั้งสี่ จงเป็นที่รักใคร่ เมตตา ของมนุษย์ และเทวดา ที่ได้พบเห็น ข้าพเจ้า จะเอ่ยปาก ขออะไร จะเอ่ยปาก ทำอะไร ขอให้สำเร็จ เสร็จเป็นทรัพย์ ให้มีทรัพย์
ให้มีทรัพย์
ใช้อย่าได้ขาด
ใช้อย่าได้ขาด
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้สมความปรารถนา
ได้สมความปรารถนา
ทันใจ
ทันใจ
สำเร็จ
สำเร็จ
ดั่งใจ
ดังใจ
ด้วยบุญกุศล และอานิสงส์ ในครั้งนี้ ขอบุญนี้ จงแผ่ไป ให้ไพศาล ถึงบิดา มารดา ครูอาจารย์ ทั้งลูกหลาน ญาติมิตร สนิทกัน ทั้งคนเคยรัก เคยชัง แต่ครั้งไหน ขอให้ได้ ส่วนกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรม นายเวร และเทวัน ขอให้ท่าน อนุโมทนา ในผลบุญนี้ โยมตั้งใจอธิษฐานตั้งใจนึกในใจนะลูกนะทำใจให้ลุ่มๆทั้งหลายว่า กุศล ได้ทำแล้ว ถึงแม้ว่าบุญกุศลที่เราได้เก็บได้สะสมไว้ในขณะนี้ จะทำให้เป็นภพสุดท้ายชาติสุดท้ายของเรา ที่จะได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกก็ถือว่าเป็นบุญ แต่ถ้าจะเป็นการที่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เราจะต้องได้ดีกว่าเก่า ฉะนั้นบุญกุศลในครั้งนี้ พวกเราเริ่มกันทำมามาก ตะวังวิชัยโย โห หิชัยยะ สุชัยมังคาเตอปะละ จิตบัลลังเก สีเส ปะทวิสุมังคลังสุปะภากัมมังวะ จากทา กินาปะทา กินานิกาตวาละลปันตาเท ปาทากิเนชยันโตโพธิยามัว สัก ยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิ
ค่อยมาค่อยๆค่อยๆปล่อย
ปาตังนังกายกรรมังวาลละวันตาเต ปาทาคิเนจยันโตโพปลาชิตาบาลังเกสีเสปตวิโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุ โยมพากโนดังๆลูก
ดังเลยครับ
ขอบารมีแห่งหลวงปู่ทรงสำเร็จจงดลบันดาลให้ลูกหลานญาติโยมทุกคนทุกท่านมีกินมีใช้เหมือนชื่อสร้อยของหลวงปู่ว่าหลวงปู่ทรงสำเร็จกมกินไม่หมด168ให้สมความปรารถนาทันใจทุกประการโอมจินดามณีมหาราภาธนปาจิงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยยะลาโภเอหิมามาโอมจินดา จินดามณีมหาราภาธนปาจิงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยยลาโภเอหิมามาโอมจินดามณีมหาราภาธนปาจิงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยยลาโภเอหิมามาโอมจินดา จินดามณีมหาราภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยยลาโภเอหิมามาโอมจินดา จินดามณีมหาราภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยยลาโภเอหิมามาโอมจินดา จินดามณีมหาราภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยยลาโภเอหิมามาโอมหิมามาโอมจินดา จินดามณีมหาราภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยยลาโภเอหิมามาโอมจินดามณีมหาราภาธนปาติงโชควันตังมณิมามา สิริโภคาชัยยลาโภเอหิมามาโอมจินดามณีมหาราภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยยลาโภ เอหิมามาโอมจินดา จินดามณีมหาราภา ธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยยลาโภเอหิมามาโอมจินดามณีมหาราภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยยลาโภเอหิมามาโอมจินดา จินดามณี มหาราภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยยลาโภเอหิมามาโอมจินดา จินดามณีมหาลาภาธนปาติง โภควันตังมณิมามาสิริโภคา ชัยลาโภเอหิมามาโอมจินดา จินดามณี มหาลาภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยลาโภเอหิมามาโอมจินดา จินดามณีมหาลาภาธนปาติงโชควันตัง มณิมามาสิริโภคาชัยลาโภเอหิมามาโอมจินดามณีมหาลาภาธนปาติงโชควันตัง มณิมามาสิริโภคาชัยลาโภเอหิมามา โอมจินดามณีมหาลาภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคา ชัยลาโภเอหิมามาโอมจินดา จินดามณีมหาลาภาธนปาติง โภควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยลาโภเอหิมามา โอมจินดามณีมหาลาภาธนปาติงโชควันตัง มณิมามาสิริโภคาชัยลาโภเอหิมามาโอมจินดา จินดามณีมหาลาภาธนปาติงโชควันตัง มณิมามาสิริโภคาชัยลาโภเอหิมามาโอมจินดา จินดามณีมหาลาภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยลาโภเอหิมามาโอมจินดามณีมหาลาภาธนปาติงโชควันตังมณิมามา สิริโภคา ชัยลาโภเอหิมามาโอมจินดาจินดามณี มหาลาภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยลาโภเอหิมามาโอมจินดามณีมหาลาภาธนปาติงโชควันตัง มณิมามาสิริโภคาชัยลาโภเอหิมามา โอมจินดามณี มหาลาภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาสิริโภคาชัยลาโภเอหิมามา โอมจินดามณีมหาลาภาธนปาติงโชควันตังมณิมามาเที่ยงมีเงินใช้อย่าได้เที่ยงกระเป๋ากันทุกคนทุกคนนะลูกหลาน เที่ยงสำเร็จบารมีหลวงปู่ตุงลูก สาธุ เอาละพอแล้วลูกเอาโชคดีมีชัยเงินใช้ไม่หมดลูกเอาสาธุลูกสาธุ สาธุลูกเอาสาธุ สาธุลูกเอาสาธุสำเร็จลูกเอา บารมีหลวงปู่นึกอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ได้นะนึกถึงบารมีหลวงปู่ตุงนะลูกนะให้หลวงปู่ดลบันดาลให้สำเร็จให้สมความปรารถนาลูก แผ่นทองให้โยมเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะโยมนี้นะโยมนะเวลา 19:39 นาทีนะโยมตั้ง ให้เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะสาธุ พระบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะให้อยู่เย็นเป็นสุขธรรมาค้าขึ้นนะโยมนะ โยมคนไหนสองชุด สาธุลูก ของโยมชุดหนึ่งนะ สาธุ ปัจจัยใส่ตู้เลยลูกตั้งจิตอธิษฐานเลยขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะให้อยู่เย็นเป็นสุขธรรมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะโยมนะ สาธุชุดหนึ่งนะ
โยมที่ตั้งใจรับพรนะ
ปัจจัยใส่ตู้
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน
เหรี ยญต้องไปแลกตรงหอพระลูก
จัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะ
ตรงนี้ไม่มีเหรียญ ถ้า 99 บาทโยมใส่ไป 100 ก็ได้ลูก
ลังโยมโยมนะโยมนะอาภูติวังโกมาติตังอนิมามาทองหนึ่งทองต้องโยมนะยาทอง
ถ้าไม่งั้นก็ซื้อตั๋วเที่ยว 9 ไปครับ
สีมามาภาหน้าที่
อย่างโยมพูดนะครับโยมเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะลูกนะแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะเอาแผ่นทองไปใส่ไว้ในพานนะโยมลูกนะ ตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นบุญเป็นกุศล มีหนึ่งวันนะเพราะวันนี้โยมพลาดไปหลาย รายหลายท่านนะโยมนะโยมก็จะเจอ
ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย
เจ้าภาพผ้าป่านะโยมนะ
สังฆทานแด่พระสงฆ์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อความสำเร็จ เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน ของข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดกาลนานเทอญ สาธุโยมยกถวายจ้ะ
เจ้าภาพช่อฟ้าชุดละ99 บาทนะโยมนะชุดละ99 บาทแต่ถ้าโยมจะถวายสังฆทาน
สาธุบุญสำเร็จจ้ะ
ทำบุญตามกำลังศรัทธานะโยมนะ
สาธุบุญสำเร็จจ้ะ สาธุบุญสำเร็จจ้ะโยมถวายแล้วจะโยมออกข้างๆเลยนะ สาธุบุญสำเร็จจ้ะ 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 สาธุบุญสำเร็จจ้ะ
ใครจะรับเปล่า
สา
สาธุ
สา
พี่รณกวดน้ำก่อนพี่ กวดน้ำ
สาธุ
พี่ศัตรูอันตรายเหล่าร้ายทั้งหลาย
ยะยะ ถาวะปุราปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะ
ขอให้แพ้ภัยอำนาจของคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ปัดเป่าคุ้มครองป้องกันให้พ้นภัยนะลูกนะสาธุ
อิทิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา เทน้ำให้หมดพนมมือขึ้นตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจัง อิกานาเงินทองโชคลาภ
เจ้าภาพช่อฟ้าชุดละ99 บาทนะโยมนะโยมตั้งจิตอธิษฐานปัจจัยใส่ตู้เลยโยมขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
ยายอธิษฐานยังอ่ะ
อธิษฐานเลยจ้ะ
อ้าวอธิษฐานก่อนนี่ก่อนถวายอ่ะยายอธิษฐานก่อนยกขึ้นมาเลยอธิษฐานก่อน
สัปปาจันโตปนารโตยะถามณิโอละรวยมหาละ
แล้วโยมที่ยังไม่ได้ปิดทอง9 บาทนะโยมนะชุดละ99 บาทฝากดวงโยมนะ โยมที่ถวายสังฆทานแล้วประสงค์จะเจิมมือนะโยมเต็นโน้นโยมเต็นโน้นโยมถวายสังฆทานแล้วไปเข้าเต็นโน้นได้เลยโยมเดี๋ยว ของโยมจะขึ้นไปอยู่บนหลังคาโบสถ์นะโยมนะ
วัดหุบบอนวนารามหรือเรียกสั้นๆว่าวัดหุบบอนเป็นวัดเล็กๆวัดหนึ่ง ประจำหมู่บ้าน บ้านหุบบอนตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เจ้าอาวาสองค์แรกเมื่อปี 2518 คือ หลวงปู่ซุง ท่านก็มีดำริจะสร้างพระอุโบสถ วางแผนไว้แต่ว่าท่านก็มรณภาพไปก่อนนะครับนี่เป็นเจ้าวาดองค์แรก แล้วจากนั้นก็เรื่อยมาจนกระทั่งลูกศิษย์ลูกหาก็ร่วมกันสร้างพระอุโบสถหรือโบสถ์จนแล้วเสร็จ ขณะนี้วันนี้นะครับช่วงนี้เรามางานยกช่อฟ้าพระอุโบสถ แต่เป็นช่อฟ้าที่เก่าแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่แล้วก็หลังคาโบสถ์ก็รั่วทางท่านเจ้าวาดถือว่าเป็นนักพัฒนาเจ้าวาดองค์นี้นะฮะเป็นนักพัฒนามาก็มีการบูรณะ ต่อเติมนู่นนี่สร้างสรรค์ตรงนั้นตรงนี้จนวัดหุบบอนติด1 ใน 3 วัด ที่เวลาคนเข้ามาในพื้นที่นี้แล้วนะครับก็จะเดินทางท่องเที่ยวกัน ชัดเลยอย่างวันนี้บางคนอยู่นู่นในตัวจังหวัดชลบุรียังตามมา ตามเพจของเพื่อนมานะครับ มีวัดเขาช่องลม นะก็โด่งดัง วัดนี้วัดหุบบอนแล้วก็ วัดเขาตะแบกก็ไปเดินเช็คอินกัน แต่สิ่งซึ่ง ถือว่ามันพ้องกับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือ หลวงปู่ซุงเนี่ยนะครับเจ้าวาดองค์แรกของวัดหุบบอน ถ้าคนไม่อยากเป็นทหาร มาบนท่านนะครับ หลายคนบนและไปจับใบดำใบแดงก็ปรากฏว่าจับใบดำได้ไม่ได้เป็นทหาร เนี่ยก็ไม่รู้ว่า เป็นอย่างไรนะครับเหตุการณ์มาพ้องเอาเมื่อ พรรคก้าวไกล นะครับประกาศยกเลิกเกณฑ์ทหารซึ่งโดนใจวัยรุ่น แล้วคนก็เลือกพรรคก้าวไกลกันเยอะเลยซึ่งไปพ้องกับ หลวงปู่ซุง ถ้าใครมาบนแล้วจะไม่ได้เป็นทหาร ตกลงจะเป็นทหารไหมครับ
ไม่ครับ
<laughs> ก็สมควรมาอยู่ที่นี่ จึงต้องเลือกพรรคก้าวไกล อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับการเมืองนะครับผมเล่านี่คือมันไปพ้องกันเฉยๆผมก็ไม่เคย มาบนอะไรแต่อะไรเพราะเรียนรอดอนะครับแต่หลายคนที่เขามาบนแล้วเขา ไม่ถูกทหารเกณฑ์นะครับก็เล่าให้มันขำๆอย่าไปเครียดซีเรียสอะไรกันนะครับก็อยู่กันตามวิถีของวัดหุบบอนวนาราม
พ่อผมบวชที่วัดหุบบอน
ใช่แล้วครับ
ปู่ผมก็บวชที่วัดหุบบอนครับ
<laughs> ตระกูลหว่างวังศรีบวชที่วัดนี้ทั้งหมด แล้วตัวหนูจะบวชที่วัดหุบบอนได้ไหม
บวชครับ
<laughs> มันตอนนี้ตระกูลหว่างหวังศรียึดวัดหุบบอนไว้แล้ว <laughs> เป็นศิษย์หลวงปู่ซุง หลวงปู่ซุงนี่ทำอะไรก็สำเร็จเพราะนั้นเอาไหว้หลวงปู่ซุงครับนี่ไหว้ หลวงปู่ซุงนะครับให้โชคให้ลาภเรา <laughs> นะอธิษฐานก่อน อยากจะได้อะไรยังไง แต่แล้วปักเนาะ ระวัง ไฟจิ้มมือ ก็ จิ้ม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง